เตรียมพบกับการผจญภัยครั้งใหม่ของ FAIRY TAIL จัดทีมผจญภัยโลกเวทมนต์จาก Garena ได้แล้ววันนี้ เป็นเกมจากอนิเมะดังอย่าง FAIRY TAIL นะครับที่กำลังจะมาเปิดในไทยเร็วๆนี้ และก็เป็นเกมที่พัฒนาจากค่ายยักษ์ใหญ่อย่าง Tencent Game นะครับ เกมที่พัฒนามาจากค่ายนี้นะครับก็เป็นเกมระดับคุณภาพทั้งนั้นเลย ไม่ว่าจะเป็นเกม PUBG Mobile หรือว่า ROV และผู้ที่นำเข้าก็เป็นค่ายเกมอย่าง Garena ครับ เพราะฉะนั้นการันตีคุณภาพได้เลยนะครับ เกมนี้ก็จะเป็นเกมแนว RPG เกมนี้ผมก็พยายามจะมุดไปเล่นในเซิร์ฟจีนนะครับ แต่มันก็อยู่ในช่วง beta ที่หมดเวลาเล่นไปแล้ว ผมก็เลยไม่มีคลิปให้ดูนะครับ จะมีแต่ภาพประกอบก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ สรุปเกมนี้จะเป็นเกมใหม่ที่เปิดพร้อมกันกับเซิร์ฟจีนนะครับ ไม่ใช่เกมเก่าที่เพิ่งนำเข้ามานะ ฝั่งของ Android ก็อยู่ในช่วงลงทะเบียนนะครับกำลังจะมาเร็วๆนี้แน่นอน ส่วนของทาง iOS มันก็ขึ้นว่ากำลังจะมาเร็วๆนี้เหมือนกัน แต่ว่ามันก็ยังลงทะเบียนไม่ได้นะครับ ผมก็เลยลงผ่าน Android สามารถเข้าไปลงทะเบียนได้ที่ Garena FAIRY TAIL Forces Unite แล้วก็จะมีเพจ Garena FAIRY TAIL นะครับ ใครอยากรู้ข่าวสารต่างๆนะครับ ในเกมนี้ก็สามารถติดตามเพจนี้ได้เลย เปิดลงทะเบียนไปแค่ 1 วันนะครับ ผู้ลงทะเบียนก็ 100,000 คนแล้วนะครับ ก็ถือว่าคนรอเล่นกันเยอะมาก ส่วนอันนี้ก็จะเป็นกลุ่ม FAIRY TAIL Forces Unite Thailand นะครับที่ผมเพิ่งสร้างขึ้นมา ก็จะเอาไว้พูดคุยกันเกี่ยวกับเกมนี้โดยเฉพาะเลยนะครับ ก็ยังไม่ได้ลงอะไรนะครับ เพราะว่าเกมมันยังไม่ได้เปิดให้เล่น เดี๋ยวก็จะคอยอัปเดตเรื่อยๆครับสำหรับคนที่ลงทะเบียนล่วงหน้านะครับเขาก็จะมีแจกของรางวัลให้มากมายรวมทั้งตัวละครคลาส SS อย่างเอลซ่าด้วยนะครับ ก็อย่าลืมไปลงทะเบียนกันนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ทั้งหมดใต้ล่างคลิปเลย เกม RPG วิ่งตีมอนเก็บเวลอย่างเดียวเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะน่าเบื่อใช่ไหมครับ แต่เกมเนี่ยมันก็มีระบบต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับ นอกจากจะไปตีมอน มีระบบแต่งงานนะครับ ตกแต่งบ้านแล้วก็ปลูกผักก็ได้นะครับ มีสัตว์เลี้ยงให้เลี้ยงด้วยนะครับ อันนี้ก็พูดตามภาพที่เห็นนะครับ ภาพก็ถือว่าน่ารักและค่อนข้างจะสวยเลยนะครับ ก็เป็นระบบโซเชียลออนไลน์นะครับ สามารถเล่นกับเพื่อนได้ ไม่เหงาแน่นอน ส่วนของตัวละครจะแบ่งออกเป็น 9 สายนะครับ ก็จะมีเวทปืน เวทเสริมพลัง เวทลม เวทคลื่นเสียง เวทหิมะ เวทพิทักษ์ เวทอักขระ เวทยา และเวทฟื้นฟูครับ จะเป็นเวททั้งหมดเลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นโลกของนักเวทนั่นเอง ต่อสู้ด้วยกลยุทธ์ Battle Blade นะครับ จัดทีมจอมเวทสุดแกร่งเอาชนะคู่ต่อสู้ให้เกลี้ยง ระบบการต่อสู้ก็จะเป็นแบบ Battle Blade นะครับ อารมณ์จะคล้ายๆกับ One Punch Man เลย ผจญภัยกับกิลด์สุดตื่นเต้นพร้อมเสียงพากย์แบบต้นฉบับนะครับที่คุ้นเคย ระบบเกมเดี๋ยวนี้มันก็มีกิลด์นะครับ ซึ่งตามอนิเมะเองเนี่ยมันก็มีกิลด์เหมือนกัน ระบบเกมต่างๆ มันก็เข้ากับในอนิเมะมากเลยนะครับ ใครที่ชอบดู FAIRY TAIL ก็น่าจะอินไปกับเกมนี้ รวมจอมเวทที่แข็งแกร่งที่สุดเคลียร์ภารกิจระดับ S สุดท้าทาย ใช้เราสุ่มตัวละครแล้วก็เอามาจัดทีมหรือเปล่านะครับ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน โหมด Battle Blade ยังไงมันก็ต้องคู่กับระบบกาชานะครับ แต่ผมไม่เคยเห็นโหมด Battle Blade นะครับมาปลูกผักแต่งงาน เคยเห็นแต่ในระบบ PC ครับ สวมบทบาทผู้ใช้เวททั้ง 9 คลาสออกผจญภัยในโลกเวทมนต์สุดตื่นเต้น อันนี้ก็จะเป็นโหมดสร้างตัวละครนะครับ เราก็น่าจะมีตัวหลักของเรา 1 ตัว ส่วนทีมก็ไปหาสุ่มเอาข้างหน้าครับ ซื้อขายอิสระแลกเปลี่ยนได้เต็มที่มุ่งสู่เส้นทางแห่งความมั่งคั่ง ระบบเหมือนกับ Ragnarok เลยนะครับ ใครที่อยากรวยก็ต้องมาสายนี้เลยครับ ระบบความสัมพันธ์สุดโรแมนติกนะครับ มาตามหาคู่รักในโลกเวทมนต์กันเถอะ ก็สามารถเป็นคู่รักในเกมกันได้นะครับ ใครที่มีแฟนอยู่แล้วก็สามารถมาหากิ๊กในเกมนี้ได้นะครับ บอกแฟนว่าเล่นเกมอยู่ที่ไหนได้นะครับ แอบมาจูจีกันอยู่ในเกม ปลุกตำนานอนิเมะ Fairy Tail ร่วมผจญภัยสู่โลกเวทมนต์ไปพร้อมกัน ก็รอเล่นพร้อมกันเร็วๆนี้นะครับ ทั้งระบบ iOS และ Android จัดวางตำแหน่งสร้างกลยุทธ์มีรูปแบบการจัดทีมให้เลือกถึง 10 แบบ โชว์กลยุทธ์การรบผ่าน 10 รูปแบบทีม พร้อมจัดวางตำแหน่งได้อิสระ โดยแต่ละตำแหน่งจะเพิ่มสถานะให้จอมเวทต่างกันออกไป ก็เป็นเกมกลยุทธ์ที่ต้องมีการวางแผนจัดตำแหน่งนิดนึงครับ แล้วก็มีสงครามกิลด์ด้วยนะครับ เกมแนวนี้จริงๆเล่นแป๊บเดียวก็เบื่อนะครับ แต่ระดับ Tencent พัฒนานะผมคิดว่าไม่ธรรมดาแน่นอน แล้วระดับที่ Garena เอาเข้ามานะครับคิดว่าเป็นเกมที่เล่นได้ยาวๆเกมหนึ่งเลย ไม่มีเวลาเล่นก็เล่นได้ระบบเดิน quest อัตโนมัติพร้อมทำภารกิจแม้ปิดเกมสำหรับใครที่ต้องทำงานนะครับหรือว่าพักผ่อนในตอนดึกมันก็เล่นให้เองเลยนะ ไม่ต้องกลัวว่าจะตามคนอื่นเขาไม่ทัน เป็นระบบที่ผมชอบมากนะครับก็ปล่อยมันเล่นแล้วผมก็เอาเวลามาทำคลิป สามารถเล่นได้ทั้งวันโดยที่ไม่มีจำกัดค่าพลังงาน มันดีตรงที่ว่าเราไม่ต้องเสียเงินในการซื้อพลังงาน เราสามารถเล่นได้เรื่อยๆทั้งวันเลยครับตัวละครตัวแรกนะครับก็คือนัตสึ Dragon Slayer ไฟนัตสึใช้เวทปราบมังกรที่สามารถดึงพลังของมังกรมาใช้ได้สหายคู่ใจของนัตสึก็คือแมวสีฟ้าที่ชื่อว่าแฮปปี้และมักตัวติดกับลูซี่เสมอ วันหนึ่งอิกนินนะครับมังกรที่เลี้ยงนัตสึตั้งแต่เด็กได้หายตัวไปอย่างลึกลับทำให้นัตสึตัดสินใจนะครับออกเดินทางตามหาอิกนินตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา มันก็มีเนื้อเรื่องคร่าวๆนะครับสำหรับคนที่ไม่ได้ดูอนิเมะเรื่องนี้ รวมทั้งผมเองด้วยนะครับที่ติดตามเรื่องนี้แค่ช่วงแรกๆครับช่วงหลังๆผมก็จะดูผ่านๆนะครับแต่ว่าเป็นอนิเมะเรื่องหนึ่งที่สนุกมากๆครับตัวต่อไปนะครับเป็นลูซี่ผู้อัญเชิญเทพแห่งดวงดาว จอมเวทหน้าใหม่แห่งกิลด์ Fairy Tail ผู้อัญเชิญเทพแห่งดวงดาวลูซี่สามารถเรียกเหล่าเทพแห่งดวงดาวออกมาด้วยการใช้กุญแจแห่งดวงดาว พร้อมด้วยเวทมนต์ที่ผู้ที่ทำพันธสัญญาเท่านั้นจึงจะไล่ได้ลูซี่เข้าร่วมกิลด์ Fairy Tail หลังจากได้พบกับนัตสึและแฮปปี้และกลายเป็นสมาชิกคนสำคัญของกิลด์ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมากิลด์ Fairy Tail เนี่ยถือว่าเป็นกิลด์ที่ค่อนข้างจะโด่งดังนะครับและลูซี่เนี่ยก็อยากจะเข้ามากนัตสึก็ปรากฏตัวมาอย่างเท่เลยนะครับพร้อมกับตาสัญลักษณ์ของกิลด์ Fairy Tail ทั้งสองคนก็ได้พบกันตั้งแต่ตอนนั้นนะครับผมก็ดูมาแค่นี้แหละครับตัวต่อไปเกนะครับจอมเวท Ice Mage จอมเวทผู้ใช้เวท Ice Mage แปรสภาพน้ำแข็งเป็นรูปร่างต่างๆ เพื่อใช้ในการต่อสู้ เกสามารถสร้างสิ่งของต่างๆ ด้วยความเร็วนะครับเพียงชั่วพริบตา ถึงจะมีนิสัยแปลกๆที่ชอบถอดเสื้อผ้าออกบ่อยๆ แต่ในเรื่องของความแข็งแกร่งเกเป็นอันดับต้นๆของกิลด์ Fairy Tail ตัวต่อไปเอลซ่าไททาเนียนะครับผู้ได้รับการเรียกขานว่าไททาเนีย เอลซ่าคือจอมเวทหญิงที่แข็งแกร่งที่สุดใน Fairy Tail เวทสับเปลี่ยนศาสตรา The Night ทำให้เอลซ่าสามารถเรียกอาวุธและเกราะเวทมนต์ที่ถูกเก็บไว้ในมิติอื่นออกมาใช้ได้พร้อมทั้งสับเปลี่ยนได้อย่างอิสระ ในระหว่างต่อสู้ทำให้เอลซ่าเป็นหนึ่งในจอมเวทระดับ S เพียงไม่กี่คนของกิลด์ Fairy Tail เป็นตัวที่โคตรเก่งนะครับ และที่สำคัญแจกฟรีด้วยนะ อย่าลืมไปลงทะเบียนกัน ใครพลาดตัวนี้ไปนี่เสียดายเลยนะครับ ตัวต่อไปเวนดี้นะครับ Dragon Slayer นภา มังกรฟ้าเวนดี้ Dragon Slayer แห่งนภาผู้ควบคุมสายลม เวทรักษาอันทรงพลังของเวนดี้สามารถฟื้นฟูได้แม้กระทั่งแผลที่เกิดจากมังกร ภายหลังจากเหตุการณ์เนวาน่ากิลด์เค้กเชลเตอร์ได้สลายไปทำให้เวนดี้ได้เข้าร่วมกับกิลด์ Fairy Tail อย่างเป็นทางการแม้จะรู้สึกหวาดระแวงและไม่กล้าแสดงออกใดๆ แต่ความอบอุ่นของ Fairy Tail ทำให้เวนดี้ได้กลับมายิ้มอย่างร่าเริงอีกครั้ง ตัวต่อไปกาซิล Dragon Slayer เหล็ก Dragon Slayer เหล็กกาซิลสามารถกินเหล็กเพื่อเพิ่มพลังความแข็งแกร่งให้กับตัวเอง และเปลี่ยนผิวหนังให้กลายสภาพเป็นเหล็กเพื่อเพิ่มการป้องกันกาซิลถูกเรียกว่ามังกรเงาเหล็ก ผู้ซึ่งครั้งหนึ่งเคยเป็น Element 4 ของกิลด์ Phantom Lord ซึ่งมีความแข็งแกร่งในระดับเดียวกับจอมเวทระดับ S ของกิลด์ Fairy Tail หลังจากการต่อสู้อันดุเดือดระหว่างกิลด์ทั้งสองจบ กาซิลได้ตัดสินใจเข้าร่วมกับ Fairy Tail ประวัติแต่ละตัวของกิลด์ Fairy Tail นะครับถือว่าไม่ธรรมดาทั้งนั้นเลย มิล่าเจนมาสคอตแห่ง Fairy Tail เป็นเหมือนสัญลักษณ์ของ Fairy Tail แถมยังขึ้นปกนิตยสาร Sorcerer อยู่บ่อยๆ ครั้งหนึ่งมิล่าเจนเคยเป็นถึงจอมเวทระดับ S แต่ภายหลังได้วางมือจากการต่อสู้ มาเป็นผู้ช่วยดูแลความเรียบร้อยในกิลด์แทน มิล่าเจนเชี่ยวชาญการใช้เวท Take Over Satan Soul ในการทำลายล้างทุกอย่างที่ขวางหน้า ที่ผมพูดมาทั้งหมดก็เป็นตัวละครจาก Fairy Tail ทั้งหมดเลยนะครับ ถ้ามาอยู่ในเกมต้องเป็นตัวละครระดับ SS ทุกตัวแน่นอน นี่ขนาดยังไม่รวมตัวละครจากกิลด์อื่นนะครับที่เทพไม่แพ้กันเลย ก็ถือว่าตัวละครมีให้เล่นเยอะไม่เบื่อแน่นอน ส่วนอันนี้ก็จะเป็นตัวละครตัวหลักนะครับ ก็น่าจะให้เราเลือกเล่นตอนสร้างตัวละครครับ ตัวแรกก็เป็น UE นะครับสายเสริมพลัง จุดเด่นของตัวนี้จะเป็นการโจมตีใส่เป้าหมายเดี่ยวด้วยความรุนแรงสูงสุดสำหรับรายละเอียดนะครับผู้ใช้เวทเสริมพลังให้แก่ร่างกาย เพื่อเพิ่มความแข็งแกร่งให้ถึงขีดสุดและระเบิดพลังโจมตีออกมาใส่ศัตรูในพริบตา ส่วนประวัติของตัวละครนี้นะครับก็จะเป็นเพื่อนในวัยเด็กของชูนะ ซึ่งเติบโตมาด้วยกันในสถานเลี้ยงเด็กกำพร้ายูอิถูกปีศาจโจมตีในขณะที่กำลังเล่นอยู่ข้างนอก และพลัดตกหน้าผาลงไปชาวบ้านที่พบตัวเขาเล่าว่าตัวยูอิเองได้สูญเสียความทรงจำไปทั้งหมด หากแต่เพียงสิ่งเดียวที่เขาจำได้คือใบหน้าของชูนะ ผู้ซึ่งเขาเข้าใจว่าคือผู้ที่ทำร้ายเขาก่อนหน้านี้ อ้าวเข้าใจผิดกันซะงั้นนะครับ จากเพื่อนก็กลายเป็นศัตรู ผมเคยเล่นเกม RPG มาบ่อยมากนะครับ และเป็นอะไรกันไม่รู้นะครับ มันชอบตกหน้าผากัน เล่น 10 เกมมันก็ตกหน้าผากัน 10 เกมเลยนะครับ และไอ้พล็อตความจำเสื่อมเนี่ยก็เจอบ่อยมากเหมือนกันนะครับ ตัวละครมันก็ไม่ได้อยู่ในสายเดียวนะครับ ตัวอย่างยูอีก็สามารถเลือกเล่นในสายคลื่นเสียงได้ด้วย แล้วก็จะมีตัวละครอย่างเซียร่านะครับที่อยู่ในสายเสริมพลัง จุดเด่นกับรายละเอียดก็จะเหมือนกันเลยนะครับ ที่ไม่เหมือนกันก็จะเป็นในส่วนของประวัติของตัวละคร ตัวต่อไปก็จะเป็นเคเนลลี่นะครับมาในสายเวทปืนสำหรับจุดเด่นของสายนี้นะครับก็จะเป็นการโจมตีหลายเป้าหมายด้วยปืนเวทมนต์สำหรับรายละเอียดของผู้ใช้เวทปืนสับเปลี่ยนซาตาซึ่งเรียกอาวุธที่เก็บไว้ในมิติที่ออกมาใช้โจมตี ได้ตามต้องการโดยปกติจะเรียกใช้ออกมาในรูปแบบของปืนและกระสุนเวทประเภทต่างๆ ประวัติของตัวละครนะครับบล็อกโคลี่เติบโตขึ้นมาในครอบครัวนักดนตรี และกวีผู้โด่งดังครอบครัวของเธอมีธรรมเนียมสืบทอดมาว่า สมาชิกในครอบครัวจะต้องออกผจญภัยเมื่ออายุถึงที่กำหนด สรุปว่าเนื้อเรื่องแต่ละตัวนะครับก็จะบังคับให้ออกผจญภัยนั่นเอง เคเนลลี่เป็นคนที่น่ารักและมีเสน่ห์แต่ก็แฝงไปด้วยความกล้าหาญ เธอเชื่อว่าทุกคนควรจะต้องใช้ชีวิตแต่ละวันด้วยความร่าเริง ด้วยความที่เธอเติบโตในดินแดนแห่งการเต้นและดนตรีนี่เองทำให้เธอมีทักษะในการเต้นที่หาตัวจับได้ยากคนหนึ่งสำหรับเคเนลลี่แล้วนะครับนอกจากจะเป็นสายเวทปืนแล้วก็ยังเป็นสายเวทฟื้นฟูอีกด้วยครับสายเวทปืนก็จะมีตัวอย่างไดนาด้วยนะครับก็จะเป็นสายเวทปืนฝั่งผู้ชายนั่นเอง ตัวต่อไปก็จะเป็นคริสเตียนนะครับมาในสายฟื้นฟู ตัวนี้นี่หล่อจัดๆเลยนะครับถ้ามาก็น่าจะเล่นตัวนี้กันเยอะเลยสำหรับจุดเด่นของสายนี้ก็คือการฟื้นฟูต่อเนื่องครับสำหรับรายละเอียดผู้ใช้เวทซึ่งใช้พลังเวทลึกลับในการฟื้นฟู พลังชีวิตและปกป้องเพื่อนร่วมทีมเป็นอีกหนึ่งตำแหน่งสำคัญที่ขาดไม่ได้เลยในการต่อสู้สำหรับประวัติของตัวละครนะครับทั้งปู่และพ่อของคริสเตียนเคยเป็นกัปตันผู้ยิ่งใหญ่ของกองทัพแห่งราชอาณาจักรเขาจึงถูกฝึกให้เป็นทหารด้วยความเข้มงวดตั้งแต่ยังเด็กทว่าถึงคริสเตียนนะครับจะได้รับการฝึกฝนอย่างเข้มงวดเขาก็ยังรู้สึกว่ายังมีอีกหลายสิ่งหลายอย่างนะครับที่เขายังขาดไปนั่นทำให้เขาตัดสินใจออกเดินทางสู่โลกภายนอกเพื่อฝึกฝนตนเองคริสเตียนอาจจะดูมีบุคลิกแข็งๆจากการถูกปลูกฝังความเป็นทหารมาตั้งแต่เด็ก แต่จริงๆ เขาเป็นคนที่อ่อนโยนเลยทีเดียวล่ะ นอกจากนี้ก็ยังสามารถเลือกเล่นเป็นเวทลมก็ได้นะครับ ส่วนเวทฟื้นฟูฝั่งผู้หญิงนะครับก็จะเป็นตัวอย่างเคเนลลี่นั่นเอง ตัวต่อไปเป็นไดนานะครับอยู่ในสายเวทยาสำหรับจุดเด่นของสายนี้นะครับก็คือการฟื้นฟูพลังชีวิตและสนับสนุนเพื่อนร่วมทีมสำหรับรายละเอียดนะครับผู้ใช้เวทสนับสนุนเพื่อนร่วมทีม ทั้งการรักษาเพิ่มความเร็วด้วยยาเวทมนต์และฟองสบู่ ซึ่งมีความสำคัญต่อทีมอย่างมาก ประวัติตัวละครมือปืนผู้มาพร้อมเสื้อแจ็คเก็ตสีเหลืองและจิตใจมั่นคงภายใต้สายตาอันแน่วแน่และมาดแมน ถึงไดนาจะชอบเล่นมุกตลกที่ไม่ตลกแต่เขาเป็นนักผจญภัยที่เก่งกาจมากทีเดียว ตัวไดนาก็เป็นสายเวทปืนด้วยนะครับอย่างที่บอกไป ส่วนเวทยาฝั่งผู้หญิงก็จะเป็นตัวอย่างเทียครับ ตัวต่อไปเป็นนิโคนะครับสายเวทหิมะ จุดเด่นของสายนี้จะเป็นการโจมตีหลายเป้าหมายด้วยพลังของเวทมนต์รายละเอียดผู้ใช้เวทคริสตัลน้ำแข็งอันทรงพลังด้วยคุณลักษณะพิเศษของมัน เวทน้ำแข็งส่งผลให้ผู้ร่ายสามารถลบล้าง buff ออกจากศัตรูได้ทั้งหมด ก็ถือว่าเป็นตัวสำคัญเลยนะครับสำหรับตัวล้าง buff แต่น่าจะมีตัวละครสุ่มตัวอื่นที่สามารถใช้แทนกันได้อยู่ครับ ประวัติตัวละครนะครับหลังจากที่นิโคได้ชนขบวนพาเหรดของเทศกาลเก็บเกี่ยวในวัยเด็ก เธอก็เฝ้าฝันถึงวันที่เธอจะได้แต่งชุดเทศกาลและเป็นดาวเด่นภายในงานอยู่เสมอ พ่อกับแม่ของเธอให้สัญญาว่าจะยอมให้เธอเข้าร่วมเทศกาลและออกผจญภัยเมื่อเธออายุครบ 18 และนิโคเองก็เป็นสายอักขระด้วยนะครับ ส่วนสายเวทหิมะอีกตัวหนึ่งนะครับก็จะเป็นชูนะที่เป็นผู้ชายนะครับ ต่อไปก็จะเป็นตัวละครอย่างเทียนะครับอยู่ในสายเวทคลื่นเสียง ส่วนฝั่งผู้ชายก็จะเป็นยูอิจุดเด่นนะครับสร้างเครื่องหมายบนศัตรูก่อนระเบิดออกมา รายละเอียดผู้ใช้เวทที่สร้างความเสียหายได้อย่างมหาศาลด้วยคลื่นเสียง ปรับเปลี่ยนลักษณะของคลื่นเสียงสร้างบทเพลงแห่งการทำลายล้าง ประวัติตัวละครในวัยเด็กนะครับเทียจะเป็นเด็กที่ร่างกายอ่อนแอ และมักจะป่วยอยู่ตลอดเวลาเธอจึงเริ่มฝึกฝนเวทฟื้นฟูตั้งแต่ยังเด็ก หลังจากได้พบกับเซียร่าทั้งสองได้กลายมาเป็นคู่หูที่นอกจากร่วมมือต่อสู้กับกิลด์มืดแล้ว ยังใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันอีกด้วยทว่าหลังจากที่หมู่บ้านของเทียถูกทำลายโดยเดลิโอล่าเมื่อหลายปีก่อนเธอกับเซียร่าได้พลัดพรากกันทำให้เกิดตัดสินใจออกเดินทางตามหาเซียร่าพร้อมกับใช้ชีวิตเป็นนักล่าค่าหัวไปด้วย ดูเหมือนน่ารักนะครับแต่ทำอาชีพน่ากลัวมากเลยนะ ตัวต่อไปในสายอักขระนะครับก็จะเป็นตัวอย่างชูนะนั่นเอง ส่วนของฝั่งผู้หญิงก็จะเป็นนิโคนะครับสำหรับจุดเด่นของสายนี้ควบคุมอักขระปิดผนึกศัตรูรายละเอียดนะครับผู้ใช้เวทปิดผนึกจิตใจศัตรูด้วยการควบคุมอักขระและคำทำนายโบราณสำหรับประวัติตัวละครเพื่อนในวัยเด็กของยูอิซึ่งเติบโตมาด้วยกันในสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าชูนะถูกปีศาจโจมตีในขณะที่กำลังเล่นอยู่ข้างนอกและพลัดตกหน้าผาลงไปชาวบ้านที่พบตัวเขาเล่าว่าตัวชูนะเองได้สูญเสียความทรงจำทั้งหมดหากแต่เพียงสิ่งเดียวที่เขาจำได้คือใบหน้าของยูอินะครับผู้ซึ่งเขาเข้าใจว่าคือผู้ทำร้ายเขาก่อนหน้านี้ก็มีเนื้อเรื่องแบบเดียวกันกับยูอิเลยนะครับแล้วก็มีความทรงจำแบบเดียวกันต่างฝ่ายก็ต่างเห็นเป็นศัตรูกัน ตัวต่อไปก็เป็นเซียร่านะครับอยู่ในสายเวทลมกับคริสเตียนจุดเด่นจะเป็นการควบคุมจังหวะการโจมตีได้ตามต้องการสำหรับรายละเอียดผู้ใช้เวทที่ปรับเปลี่ยนรูปแบบการต่อสู้ได้ทั้งการโจมตีและสนับสนุนด้วยการวิเคราะห์สถานการณ์เฉพาะหน้าผู้ใช้เวทลมสามารถควบคุมการต่อสู้ได้ดั่งใจ ประวัติตัวละครของเซียร่านะครับเติบโตและใช้ชีวิตอยู่ภายใต้กิลด์มืดทว่าการต่อสู้กับเทียทำให้เธอตระหนักถึงการมีชีวิตอยู่และตัดสินใจจะทิ้งกิลด์มืด เพื่อออกมาใช้ชีวิตด้วยกันกับเทียทว่าภายหลังจากที่หมู่บ้านของเซียร่าถูกทำลายโดยเดลิโอล่าเมื่อหลายปีก่อนเธอกับเทียได้พลัดพรากกันทำให้เซียร่าตัดสินใจออกเดินทางตามหาเทียพร้อมกับใช้ชีวิตเป็นนักล่าค่าหัวไปด้วย อันนี้เนื้อเรื่องเหมือนกันไม่แปลกนะครับแต่ว่าเป็นนักล่าค่าหัวเหมือนกันแล้วไม่เจอกันเลยเหรอสายที่9นะครับก็จะเป็นสายเวทพิทักษ์ก็จะเป็นตัวอย่างคริสเตียนกับนิโคนะครับจุดเด่นก็คือโล่ศักดิ์สิทธิ์ปกป้องเพื่อนร่วมทีมสำหรับรายละเอียดนะครับผู้ใช้เวทปกปักซึ่งมีพลังป้องกันสูง แม้กระทั่งเวทควบคุมเมื่ออยู่ต่อหน้าผู้ใช้เวทปกปักก็อาจจะเจองานหินเช่นกัน ก็จบไปแล้วนะครับกับตัวละครทั้ง 9 สาย ตัวละครก็ถือว่าค่อนข้างจะเยอะนะครับแล้วก็มีความหลากหลายในการเล่น ก็รอเล่นกันได้เลยนะครับจะเปิดให้เล่นเร็วๆนี้แน่นอน ยังไงถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ
We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight.